ตัว ไม่รู้มันเป็นยังไงค่ะ นั่งนั่งไปเหมือนมันจะวูบ วูบแล้วก็วูบอีก วูบอยู่อย่างนี้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ อันนี้ก็เรียกวูบดีเนี่ย นี่นะ วูบดีจ้ะ นี่เนาะ แล้วว่าใจเนี่ยมันนิ่งในระดับหนึ่งแล้ว จากนั้นลูกก็จะค่อยๆเห็นแสงสว่าง คือกำลังจะ ตกศูนย์เนี่ย การวูบจึงเกิดขึ้น อย่าไปตกใจนะจ๊ะ อย่าลืมตา อย่าขยับตัว แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไร ให้ทำเฉยๆ วูบก็วูบไป อีกหน่อยก็จะค่อยๆคุ้นนะจ๊ะ แล้วก็ตอนหลังจะนุ่มๆ จากนั้นลูกก็จะค่อยๆเห็นแสงสว่างเหมือนแสงดวงดาว